และตอนนี้ clan ผมก็เพิ่งสร้างใหม่เมื่อวาน แล้วก็จะขึ้น top หนึ่งอีกแล้วนะครับ <laughs> ไม่เอาอะไรนะอะไรนะ damage พันล้านเลยเอาสุดอะ
โอเคก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ช่องของ เอ็นยูอาร์ อ่ะทุกคนเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอ่ะผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะเออก็ยังไม่ค่อยชินกับหน้านี้เท่าไหร่นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอ่าทำอะไรดีอ่ะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ขอโทษด้วยกันที่หายไปนะครับผมก็ไปทำอะไรหลายๆอย่างมานะครับผมรวมทั้งอ่าไปสงบจิตสงบใจนะครับผมไปพักผ่อนนั่นเองแหละฮะก็กลับมาแล้วนะครับผมขอโทษที่หายไปนะครับผมก็กลับมาทางนี้อาจจะไม่มั่นใจในหน้าตาเท่าไหร่นะครับผมผมก็เลยใช้เป็นตัวแอนิเมชันขยับแทนนะครับผมอ่ะ โอเคสาเหตุที่หายไปหลักๆก็ไปพักผ่อนนะครับผมแล้วก็ไปติดเกมเกมนึงมานะครับผมชื่อว่าเกมอ่า มันมันมันอ่านว่ายังไงอ่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับผมมันชื่อนี่ นะครับผมสัปยุสัปยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองนะครับผมก็ ผมเพิ่งไปเล่นมาเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับผมก็เล่นตามเพื่อนของผมคนนึงเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันดีกว่านะครับผมหรือว่าใครที่มีเกมอื่นๆที่อยากจะแนะนำผมในช่วงนี้ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเบื่อมากๆเลยนะครับผมเบื่อมากๆแล้วก็ไม่มีอะไรทำนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมในเกมด้วยกันเลยนะครับผม อ่าตัดมาในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็เกมเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่มาอ่าไม่ไม่ไม่รู้ว่ากี่วันแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นนะครับผมเซิร์ฟเนี้ยเป็นเซิร์ฟอ่าหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับผมห้องที่สิบใช่ไหมอ่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เพิ่งมาเล่นนะครับผมสาเหตุที่มัน lag ๆนี้มันมันไม่ใช่เพราะคอมกากหรือว่าอะไรนะท่านผู้ชมเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดใหม่นะครับผมอันนี้เป็นอ่าเกมที่ดัดแปลงมาจากแอนิเมชันจีนนะครับผมชื่อว่าอ่า ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนั่นเองนะครับผมใครที่ยังไม่ได้รับชมภาพยนตร์ก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับผมในอ่า วี ที วี หรือช่องทางอื่นๆนะครับผมอ่าก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบผมภูมิใจมากๆนะครับผมเพราะว่ามันสนุกมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็ดำเนินมาใกล้จะจบแล้วนั่นเองนะครับผมมีประมาณ สองถึงสามร้อย กว่าตอนนะอ่ะใครที่ยังไม่ได้ไปดูก็ไปรับชมกันด้วยนะครับผม อ่าโอเคในเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นเกมแนว Turn Based นั่นเองนะครับผมเป็นการต่อสู้แบบว่าจัดทีมนะครับผมอันนี้ใครเคยเล่นพวก Seven Knights หรือว่าอะไรอย่างงี้ก็อ่าประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสนุกนะครับผมสนุกมากๆเนาะใครที่อ่าดูอนิเมะแล้วมาเล่นเกมเนี่ยจะแบบอือหืออินมากอะผมแบบอินมากๆเลยนะครับผมอ่าโอเค ตอนนี้ผมก็มีอ่าจอมยุทธอยู่ประมาณนี้นะครับผมจอมยุทธอ่าผมพูดว่าจอมยุทธแล้วกันจริงๆมันชื่อว่าวิญญาจารย์เขาเรียกว่าวิญญาจารย์เนาะวิญญาจารย์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในเกมเนี่ยจะมี gameplay แบบว่าเยอะมากนะครับผมใครที่ดูหนังเนี่ยเอาจริงๆใครดูหนังเนี่ยจะเข้าใจมากกว่านะครับผมอ่ะใครดูอนิเมะจะเข้าใจมากๆนะครับผม ก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมตัวละครเนี่ยจะมีแบบหน้าตาหล่อๆทั้งนั้นเลยครับผมหล่อๆแล้วเก่งๆทั้งนั้นแล้วก็ สามารถอัพขั้นเหมือนเกมทั่วไปเลยนะครับผมแต่ว่าความสนุกมันอยู่ที่เอกลักษณ์นะครับผมเอกลักษณ์เกมแล้วก็ มีแบบวงแหวนนี่คือวงแหวนวงแหวนนี่คือแบบอืมสุดจริงอ่ะใครที่มีวงแหวนที่แบบวงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะสีก็จะแตกต่างกันไปตามตามความโหดนั่นเองนะผมอย่างผมนี่ก็มีอ่า นี่นะผมวงแหวนนะเขาเรียกว่าวงแหวนอ่าสองหมื่นปีนะผมหลักหลักหมื่นนี่จะเป็นสีดำนะท่านผู้ชมแล้วก็หลักแสนจะเป็นสีแดงแล้วก็ส่วนหลักพันก็จะเป็นสีม่วงนะครับผม แล้วก็ต่ำลงมาหน่อยก็เป็นหลักร้อยหลักร้อยก็จะเป็นสีทองนะครับผมก็มีเรียงกันไปตอนนี้ของผม ตัวต่ำสุดน่าจะเป็นตัว นี่นะผม นะวงแหวน แปดพัน ปีหลักหลักพันเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับผมอันนี้ก็ไปศึกษากันดูนะครับผม อ่ะส่วน gameplay เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมผมก็ อยู่ในช่วงที่แบบฝึกเล่นเหมือนกันนะครับผมมีเพื่อนสอนนะครับมูเอฟเอฟสอนนั่นเองนะครับผมก็มูเอฟเอฟบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับผมติด top หนึ่งในเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับผม <laughs> เล่นแบบโคตรคลั่งเลยนะครับผม
ณตอนนี้แคนผมก็เพิ่งสร้างใหม่เมื่อวาน แล้วก็จะขึ้นเป็น top หนึ่งอีกแล้วนะครับ damage พันล้านแล้วหนู
ปึ้ง
ดูดูผมธรรมดาซะที่ไหนผมตามอันดับสามสิบอะดูดิ
damage โอ้โห เซเลฟครับเซเลฟสามพันหกครับ
ใครมันแจกอังเปาตอนนี้วะ
ไม่ตาม ตามเขาไม่ทันเลยว่ะไอ้พวกข้างบนแม่งร้อยร้อยล้านกันหมดอ่ะ
ก็นี่นี่นี่อันนี้คือด่านเราแบบสามารถเคลียร์แบบเป็นด่านไปได้นะผมใครที่ไม่ชอบสาย พี วี พี ก็เป็นด่านไปได้หรือว่าใครที่แบบบู๊อยากแบบสู้กับสัตว์วิญญาณก็ได้นะผมมีเหมือนกันนะอ่า นี่นะครับผมล่าสัตว์วิญญาณคือจะได้วงแหวนมาแล้วก็เพิ่มความโหดให้ตัวละครนั่นเองนะครับผมนะนี่มีเยอะเลยนะครับผมอันที่ยังไม่ปลดล็อกผมก็มีนะท่านผู้ชมนี่มีอีกเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ป่าสนธยานะครับผมอันนี้ก็มีเยอะเช่นกันนะผมมีเยอะมากสัตว์ตรงนี้โหดร้ายมากนะผมดุมาก ผมยังสู้ไม่ไหวเลยนะผมบางตัวนะอ่า อย่างเช่นตัวนี้นะนะตัวนี้ผมสู้ไม่ไหวอันนี้พลังมันเยอะเกินนะครับผม แล้วก็ใครที่แบบสาย พี วี พี นะผมอยากตบกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็นี่เลยนะครับผมนะศึกวิญญาจารย์นั่นเองนะผมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของอ่าไฟนะผมมีไฟเนาะ ตอนแรกผมเปิดไปครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหแพ้ยับเลยนะผมมีคนเก่งเยอะมากนะครับผม ใครที่สนใจเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับผมเพราะว่า พี วี พี เนี่ยมันสามารถข้ามเซิร์ฟได้แล้วก็ พี วี พี ในเซิร์ฟกันเองนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ส่วนใครที่ชอบอ่า กาชาปองนะครับผมกาชาปองก็มีเหมือนกันนะครับผมสายสุ่มเนี่ยสายสุ่มแบบหาตัวดีๆหาตัวเทพๆนะครับผมก็ในนี้เลยนะครับผมอ่า การ์ดวิญญาจารย์นั่นเองนะครับผมนี่ก็มีตัวที่ผมยังไม่ได้อีกเยอะเลยนะครับผมอันนี้เป็นสายฟรีนะอันนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับผมเพราะว่าเกมนี้สายฟรีก็อยู่ได้นะครับผมแต่ว่าจะช้ากว่าสายเติมนิดนึงนั่นเองนะครับผมแต่ก็ยังไงก็สู้ได้แน่นอนนะครับผมใครที่ขยันเล่นเนาะ ก็เนี่ย นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมยังไม่ลงอะไรให้ดูนะท่านผู้ชม เพราะว่าไส้กรอกเกมนี้มันสำคัญมากเนาะ มัน stamina นั่นเองนะครับผม นะ มันหายากนิดหน่อยนะครับผม ผมก็เลยไม่อยากลงอะไรแบบสีสวยเท่าไหร่ แต่ก็เพื่อท่านผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูสักอันนึงแล้วกันนะครับผม
Okay.
อ่า นี่นะครับผม อันนี้ก็ถึงด่านล่าสุดของผมเลยแล้วกันนะ ไหวไม่ไหวผมก็ลงให้ท่านผู้ชมดูนะ พลังที่แนะนำเป็น หนึ่งแสนเก้าพัน แต่ของผมมีพลังแค่ เก้าหมื่นสี่พัน เองอะไม่ไหวก็ต้องสู้แล้วแหละนะจังหวะนี้ ใครที่สนใจก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมท่านผู้ชม มีทั้ง iOS และ Android เลยนะครับผม โอเค ในเรื่องผมขอไม่อ่านแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเป็นการ spoil เนาะ เพราะว่าในเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยมันเกี่ยวพันกับอนิเมะทั้งหมดเลยนะครับผม ใครที่แบบเอาจริงๆท่านผู้ชมผมอยากให้ดูมากเลยนะ มันสนุกมากนะ ท่านผู้ชมถ้าไม่ซีเรียสเรื่องภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เออมันเรื่องแอนิเมชันเนี่ยมันมันอาจจะไม่ค่อยถูกใจสำหรับหลายๆคน แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยผมให้แบบร้อยเต็มร้อยพันเต็มพันเลย เอาจริงๆแบบโคตรสนุกนะครับผม ตอนแรกๆมันก็จะดูแหม่งๆหน่อยแหละ แต่ดูไปไปมาๆมันจะสนุกมากอะมันสนุกอะเออผมอธิบายไม่ถูกมันสนุกอะ อันนี้คือลูกน้องนะครับผมลูกน้องบอสนั่นเองนะครับผม อันนี้แบบแนว turn-based เห็นไหมมันก็แบบผมกด auto ไว้ หรือว่าใครที่แบบ วางกลยุทธ์หรือวางอะไรเป็นก็นี่สามารถคลิกเองได้เลยนะครับผม นี่ ผมขี้เกียจไง นี่ auto ไว้เลยนะครับผม
为凋零的花瓣陪葬吧。
อ่าผ่านแล้วด่านแรกนะผม อันนี้คือด่านแรกมันจะง่ายหน่อยนะ หรือว่าอันนี้ด่านด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาผ่านแล้วเหรอ อ๋อยัง อันนี้เป็น phase ที่สองเองครับผม โอเค อันนี้ผมจะไม่ขอดูในเรื่องนะครับผม โอเค มาแล้วบอสนะครับผม อันนี้ผมจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้ผมต้องบังคับเองแล้วแหละนะครับผม อ่า ซึ่งทีมของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อน ผมยังไม่ได้แนะนำเลยนะครับผมท่านผู้ชม ตัวผมเนี่ยจะมี sup สองตัวนะครับผม แล้วก็ damage หนัก อ่า damage หนักในตัวไหนบ้างเนี่ยจำไม่ได้แล้ว มีตัวนี้มั้ง ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ได้เป็นสายควบคุมนะครับผม สายควบคุมคืออะไรก็แบบ stun อะไรอย่างนี้ สาย sup ก็อย่างที่รู้ๆกันก็ support นะครับผม สายโจมตีหนักก็คือ damage แบบจัดจ้านเลยนะครับผม แบบบุ้มบัมซัมเบ้อะนี่ท่านผู้ชม stun ปึ้ง skill passive หรืออะไรก็ไปอ่านได้นะผม มันมีแบบให้อ่านหมดเลยนะครับผม มันดีมากเกมนี้ วัดกันที่กลยุทธ์สุดๆนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็น turn ของผมแล้วนะครับ อ้วนไฟจัดการเลย หรือว่าใครที่มีเกมอะไรอื่นๆแนะนำผมก็สามารถแนะนำได้นะนะครับผมท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้ผมก็
七宝玲珑心。
หาเกมเล่นมากนะครับผม น่าเบื่อมากๆเลยนะครับผม ช่วงนี้นะเป็นหน้าฝนซะด้วยนะ ก็แบบอยู่บ้านนะครับผมไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผม โอเค บึ้ม ตัวนี้แบบตัวแรงมากเลยนะครับผม ตัวแรงมาก ตัวแรงที่สุดเกือบที่สุดของในในทีมผมละ ตอนนี้มีสองตัวที่แบกได้นะ นอกนั้นก็คือแบบตัวกลางๆเนาะ อ่า แล้วเกมนี้มันดีอีกอย่างคือแบบใครที่แบบชอบกิลหรือว่าชอบ clan ชอบอะไรอย่างนี้มันมีแบบศึกสำนักนะท่านผู้ชมแบบว่าอ่าสามารถมาเจอกันในเกมได้ อันนี้สามารถพูดคุยกันได้นะผมแบบว่าส่งเสียงเงี้ยเออมันทำได้นะ แล้วก็แบบไปนัดเจอกันในตี้ในอะไรก็ทำได้นะครับผม คือเกมนี้มันเพิ่งเปิดใหม่นะ อันนี้ท่านผู้ชมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอนาคตเนี่ยเขาจะมีอะไรเข้ามาใหม่ๆนะครับผม อันนี้ผมรู้แค่นี้นะครับผม เกมที่ผมเล่นมา สองสาม วันก็มีประมาณนี้ผมพูดในตามที่ผมเข้าใจนะครับผม ใครที่เล่นเกมนี้อยู่หรือว่ามีข้อมูลใหม่ๆก็สามารถสามารถเม้นบอกกันได้นะครับผมท่านผู้ชม ผมก็ต้องการความรู้ใหม่ๆเหมือนกันนะครับผม อ่าโอเคก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม อันนี้คือแบบเนื้อเรื่องยาวมากนะครับผม ภารกิจก็เยอะนะครับผม ใครที่เล่นเนี่ยบอกเลยว่าติดงอมแน่นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ เอ็นยูอาร์ กันด้วยนะครับผมอย่าแปลกใจว่าทำไมเฮ้ยมันเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเออไม่เล่น Free Fire แล้วหรอก็ อ่าเอาจริงๆก็ผมเลิกเล่น Free Fire แล้วนะครับผมเนาะก็ มัน อยากอยากให้พูดตรงๆเลยก็มันก็มันมันก็น่าเบื่อนั่นแหละผมมันน่าเบื่อมันมันแบบ เราเล่นมันกับมันมานานแล้วครับผมผมก็อยากไปเล่นเกมอื่นๆบ้างเนาะเพราะว่าเกมใหม่ๆก็เกิดมาทุกวันแหละเออเกิดขึ้นมาให้เราเล่นทุกวันแต่เราไม่ค่อยสนใจไปเลยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ เอ็นยูอาร์ กันด้วยนะครับผมยังไม่ลืมกันเนาะโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปต่อไปคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอ็นยูอาร์ กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปต่อไป see you บ๊ายบาย
ใจมันโตด้วยก่อนและความรักของเราผสมให้เลียนฉันพยายามเรื่องความรักทั้งมากมายทั้งไปและปิดฉันเข้าใจความรู้สึกเธอทั้งหมดมันมากกว่าใคร เธอคงแปลกใจที่เราแยกทางแต่ยังมองหาว่าใครมันผิดคิดถึงความรู้สึกและเรื่องราวของเรามันกลายเป็นอดีต On my way.